สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดกันเรื่อง ทำไม คนดู คลิปของเรา มีที่ติดตามแล้ว น้อยฝ่า ผู้ที่ยังไม่ติดตาม เพราะว่าตอนที่ผมเข้าไปชมคลิปและ ติดตามเพื่อนๆ แต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นเพื่อนใหม่ มารับชมเขาก็อาจไม่รู้ว่าเราไปติดตามเขา ก็เป็นส่วนมากครับทุกท่าน ที่ไปติดตามเพื่อนๆก็ควรจะรายงานว่าเราเป็นเพื่อนใหม่ในคอมเมนต์เขาจะได้ รับรู้ และ กดติดตามเพื่อ ได้ดูคลิป ที่เขาได้เผยแพร่หรือเราเผยแพร่ อันนี้ผมต้องเข้าไปดูในคอมเมนต์ต่างๆที่เพื่อนๆได้เคย คอมเมนต์ถึงแม้จะไม่ได้ติดตามผมกลับ แล้ว ก็จะเห็นวิดีโอแต่ ไม่ได้มีวิดีโอแจ้งเตือน ก็เป็นส่วนมากครับ ต้องไปหา ดูว่าเขาโพสต์อะไรบ้างในคอมเมนต์เก่าๆจึงเห็นว่าเขาโพสต์ มาใหม่ๆเพื่อรับชม ฉะนั้น ก็ มาพูดเพื่อให้เพื่อนๆที่ยังมีผู้ติดตามน้อย ก็ เป็นอุทาหรณ์ครับถ้าไปติดตามใครก็ควรจะ บอกเขาว่าเป็นเพื่อนใหม่ มารับชม และ มาติดตาม สังเกตในภาพนี้ผู้ติดตาม แล้วของผมติดตามน้อยฝ่า เปอร์เซ็นต์น้อยฝ่า ผู้ที่ยังไม่ติดตาม ที่มีถึง 58% และคลิปแต่ละคลิป ถ้า เพื่อนๆที่ไม่ติดตาม ก็จะไม่เห็น วิดีโอของ เพื่อนๆคนอื่น นอกจากไปดู ใน คอมเมนต์ ที่เป็นวิดีโอเก่าๆถึงจะรู้ว่าเขามีโพสต์คลิปใหม่ๆมา ซึ่งผมได้ ทำอยู่ประจำน้อยนักที่จะมี โพสต์ วิดีโอของเพื่อนๆมาโชว์ จึงเห็นได้ ก็ฝากไว้ครับเล็กๆน้อยๆถ้าจะให้ มีผู้ติดตาม ได้มากสำหรับคนที่ชั่วโมงเยอะแล้ว เต็มแล้วแต่ผู้ติดตามยังน้อย ก็หมั่นไปติดตาม คอมเมนต์ เพื่อนต่างๆให้มากครับก็จะได้มีผู้ติดตามกลับมาเยอะๆภายในเวลาอันรวดเร็ว ผมก็ บอกไปหลายคนครับในคอมเมนต์แต่ไม่ได้มาโพสต์ แบบนี้ ผู้ติดตามที่มีแค่100 200หรือ300ก็จะมีมากขึ้น ถ้าเราหมั่นไป ติดตามเพื่อนและ คอมเมนต์ให้เขารับทราบว่าเราเป็นเพื่อนใหม่ต้องบอกเขาด้วยนะครับว่าเราเป็นเพื่อนใหม่ ไม่งั้นเขาอาจจะไม่รู้ดังที่ผมเคยทำมาไม่มี คลิปไหนหรือเพื่อนคนไหนที่ผมไปบอกเขาเลยเพราะเกรงใจ ไม่ได้บอกว่าเป็นเพื่อนใหม่และก็ยังไม่รู้วิธีการด้วยในช่วงนั้น ถึงรู้แล้วก็ไม่ได้ทำมาตลอดครับ แต่ความจริงถ้าบอกเขาได้ว่าเราเป็นเพื่อนใหม่ มันก็จะดีต่อเรา ก็ฝากไว้ครับเล็กๆน้อยๆสวัสดีครับ